ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review ช่องที่เราพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและเครื่องจักรทรงพลังที่กำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตขององค์การป้องกันประเทศและการขนส่ง วันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อสำรวจหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า ซึ่งถูกพูดถึงมากที่สุดในโลก นั่นคือ Sukhoi Su-57 ซึ่งเป็นคำตอบของรัสเซียต่อ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของสหรัฐอเมริกา เครื่องบินลำนี้เป็นผลจากวิศวกรรมการบินขั้นสูงของรัสเซียตลอดหลายทศวรรษ และเป็นความพยายามในการยึดคืนความได้เปรียบทางเทคโนโลยีในการครองน่านฟ้า Su-57 ถูกพัฒนาโดยบริษัทสุคอยภายใต้โครงการพัก เอฟ เอ โดยต้นแบบได้บินครั้งแรกในปี สองพันสิบ จุดประสงค์คือเพื่อสร้างเครื่องบินล่องหน multirole ลำแรกของรัสเซียที่สามารถควบคุมทั้งการสู้รบทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นอย่างแม่นยำ หลังจากทดสอบและพัฒนาอยู่นานกว่าทศวรรษ Su-57 ก็เข้าสู่การประจำการในกองทัพอากาศรัสเซียในปี สองพันยี่สิบ โดยเวอร์ชันสมบูรณ์ที่มีการอัปเกรดยังคงทยอยเข้าสู่กองทัพเรื่อยๆในช่วงปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า รูปลักษณ์ของ Su-57 ดูดุดันและล้ำสมัยใช้เส้นสายที่เฉียบคมและการออกแบบปีกที่ผสานกับลำตัว ต่างจาก เอฟ ยี่สิบสอง ที่เน้นความล่องหนขั้นสุด Su-57 ผสมผสานระหว่างความล่องหนและความคล่องตัวทางอากาศ มันใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์และช่องอาวุธภายในเพื่อลดการตรวจจับ ถึงแม้ว่าความสามารถในการล่องหนอาจไม่เทียบเท่าเครื่องบินสหรัฐในทุกมุม แต่ก็ยังคงมีแนวคิดเฉพาะตัวที่เน้นความว่องไวและการรบในระยะประชิด หนึ่งในจุดเด่นของ Su-57 คือเครื่องยนต์แบบบังคับทิศทางแรงขับ ซึ่งช่วยให้ทำการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนได้อย่างคล่องแคล่ว รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มใช้เครื่องยนต์อิเดลีเย่ สามสิบ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่ให้กำลังแรงขึ้น น้ำหนักเบาลงและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner การควบคุมแรงขับแบบทิศทางช่วยให้ Su-57 สามารถทำมุมโจมตีที่สูงและเลี้ยวได้แคบ ทำให้ได้เปรียบในการรบระยะประชิด ในยุคนี้ความได้เปรียบทางอากาศไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับความเร็วหรือคล่องตัวเท่านั้น แต่รวมถึงระบบตรวจจับและข้อมูลที่นักบินได้รับ cockpit ของ Su-57 ถูกออกแบบให้ทันสมัยด้วยหน้าจอระบบสัมผัส ระบบสั่งการด้วยเสียงและหมวกนักบินที่แสดงข้อมูลแบบ Head Up นักบินจะได้รับข้อมูลจากเรดาร์ เอ อี เอส เอ แบบหลายทิศทาง เอ็น ศูนย์ สาม หก บี เอล กา ซึ่งติดตั้งทั้งด้านหน้าและด้านข้าง เพื่อเพิ่มมุมมององค์การตรวจจับพร้อมกับระบบค้นหาเป้าหมายด้วยอินฟราเรด ไอ อาร์ เอส ที ที่มีประโยชน์มากในการตรวจจับเครื่องบินล่องหนของศัตรู อาวุธของ Su-57 มีความยืดหยุ่นสูง มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม และ อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม ที่ยิงได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร พร้อมอาวุธนำวิถีพื้นสู่อากาศขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ และแม้กระทั่งอาวุธความเร็วเหนือเสียง สำหรับการรบระยะใกล้ Su-57 ยังมีปืนใหญ่ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรัสเซีย อย่างไรก็ตาม Su-57 ยังเผชิญกับคำวิจารณ์เรื่องจำนวนการผลิตณปี สองพันยี่สิบห้า มีการประจำการจริงไม่ถึง สามสิบ ลำ เทียบกับ เอฟ สามสิบห้า ที่มีการส่งมอบเป็นร้อยลำให้กับประเทศสมาชิก เอ็น เอ ที โอ การคว่ำบาตรและงบประมาณเป็นปัจจัยที่ทำให้การผลิตล่าช้า แต่โครงการยังคงดำเนินต่อด้วยความต้องการในประเทศและความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของมัน ในแง่ขององค์การส่งออกรัสเซียพยายามเสนอ Su-57 ให้กับหลายประเทศเช่นแอลจีเรีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และแม้แต่จีนหรืออิหร่านแต่การเมืองระหว่างประเทศและข้อสงสัยเรื่องสมรรถนะยังคงเป็นอุปสรรค Su-57 ยังถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับโดรนรบล่องหน เอส เจ็ดสิบ โอโคทินิก บี ซึ่งจะเป็นระบบวิงแมนแบบไร้คนขับที่สามารถแบ่งปันข้อมูล และช่วยเปิดทางให้ Su-57 สามารถโจมตีโดยไม่ต้องเสี่ยงนี่คือแนวคิดการทำงานร่วมกันของมนุษย์และ เอ ไอ ที่รัสเซียกำลังพัฒนาคล้ายกับที่สหรัฐและจีนกำลังทำเช่นกัน หากเปรียบเทียบกับ เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า แล้ว Su-57 อาจไม่ล่องหนเท่าหรือระบบดิจิทัลไม่เทียบเท่า แต่มีจุดแข็งในด้านความคล่องตัว อาวุธระยะไกล และต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำกว่าระบบรัสเซียยังเน้นความทนทานใช้งานง่าย และซ่อมบำรุงได้ในสนามรบ ในสภาพแวดล้อมการรบสมัยใหม่ความอยู่รอดของเครื่องบินไม่ได้มาจากการล่องหนเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงการหลบหลีกอิเล็กทรอนิกส์สงครามและการป้องกันตนเอง Su-57 จึงมีระบบรบกวนเรดาร์ขั้นสูงรวมทั้งกลยุทธ์การบินและอาวุธที่ทำให้มันกลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรง มีรายงานว่า Su-57 ได้ถูกใช้งานจริงในซีเรียเพื่อทดสอบระบบต่างๆในสนามรบจริง ซึ่งช่วยเร่งการปรับปรุงทั้งด้านซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ อนาคตของ Su-57
คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรัสเซีย วางแผนเพิ่มระบบ เอ ไอ แบบสมบูรณ์อัปเกรดวัสดุเพื่อลดการตรวจจับ และอาจเปิดตัวรุ่น สอง ที่นั่งสำหรับภารกิจพิเศษในสนามรบยุคใหม่ แม้จะเผชิญข้อจำกัดหลายอย่าง แต่ Su-57 ก็เป็นแพลตฟอร์มที่น่ากลัว และกำลังเปลี่ยนเกมของการรบทางอากาศในยุคใหม่ มันอาจไม่ได้ไร้ที่ติ แต่เป็นตัวแทนของแนวคิดที่กล้าหาญของรัสเซีย ในยุคอากาศยาน ล่องหนขอบคุณที่รับชมการวิเคราะห์เชิงลึก เกี่ยวกับ Sukhoi Su-57 อย่าลืมกดติดตาม WA Auto Review เพื่อรับชมคอนเทนต์เจาะลึกเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารและเครื่องจักรระดับโลก ที่ทรงพลังที่สุดในยุคของเรา